สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้ตีก็ยังอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะตอนนี้นะคะก็ออกจากถนนวงแหวนมาก็ได้ประมาณไกลเติบแล้วนะคะไกลเติบใหญ่หนึ่งนะคะเลยนะคะ นี่จะอยู่แถวอะไรนะเพิ่งเรียกว่าโรงไฟฟ้าอะไรนี่แหละค่ะตีก็อ่านป้ายไม่ทันนะคะ มีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะอยู่นะคะ นี่ค่ะเขียนว่า ขอนแก่นตรงไปนะคะตรงนี้นะคะ ก็ฟ้าก็เป็นอึมครึมอยู่นะคะฟ้าก็เป็นอึมครึมอยู่เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ตอนนี้ตีก็มุ่งหน้าไปสู่ อนุสาวรีย์ย่าโมนะคะไปกราบไหว้ท่านนะคะ โอ้รถตีนึกว่ามันรถแก่อะไรนี่รถแก่บรรทุก <laughs> รถแก่ รถบรรทุกนะคะบรรทุก ต้นมะพร้าวนะคะโอ้โหเพิ่นเอาไปทำอะไรเยอะแยะต้นมะพร้าวเพิ่นบรรทุกไปเต็มรถเลยนะคะ ใช้รถ พ่วงลากเลยนะคะ อันจะเป็น แถวนี้เสาไฟเยอะมากเลยนะคะแถวนี้ ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อันนี้เราก็ติดไฟแดงนะคะติดไฟแดงอยู่ ก็สอบถามว่าไปสอบถาม เพื่อนอยู่แถวนี้เพื่อนก็ว่าให้ตรงไปนะคะให้ตรงไปแล้วก็ไฟแดงที่3นะคะไฟแดงที่3ให้เลี้ยวขวานะคะ จะไปสู่อนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไฟแดงแรกนะคะตรงนี้นะคะ อีกอันนึงจะเป็นไฟแดงกระพริบนะคะเพิ่นว่าเป็นไฟแดงกระพริบ โหรถติดเยอะไฟแดงเยอะมากเลยนะคะไฟเขียวแล้วนะคะ ก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะจะออกเลนไหนก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่ารถเยอะมากนะคะรถโตแถวกันยาวเลยนะคะอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ อนุสาวรีย์ย่าโมเลยนะคะ มองแต่ไฟแดงอย่างเดียวนะคะมองแต่ไฟแดงอย่างเดียว เพราะว่าเพื่อนว่า ไฟแดงที่3นะคะไฟแดงตัวต่อไปจะเป็นไฟแดงกระพริบจะข้ามจาก จะต่อจากไฟแดงกระพริบไปเป็นไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เราดูนะคะว่าจะไปถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวหน้าห้างเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัล นะคะบอกขอนแก่นเลี้ยวซ้าย ตรงไปนครราชสีมานะคะ มาตรงนี้มาถึงตรงนี้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใสมากๆเลยนะคะแต่ว่าเมฆอีกเยอะหน่อยนะคะเมฆเยอะมากเลยนะคะ ดูการจัดสวนของเพื่อนนะคะจัดสวนได้สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ไฟแดงอะไรเนี่ยไฟแดงที่สองหรือเปล่าที่สอง <laughs> แยกไม่ออกเลยนะคะว่าไฟแดงไหนนะคะเนี่ยจะไปถูกไหมเนี่ย รถติดยาวเลยนะคะอันนี้ยังอยู่ถนนมิตรภาพนะคะตรงนี้ นะคะ รถติดยาวเลยนะคะ มันเจอไฟแดงกระพริบแล้วนะคะ เจอไฟแดงกระพริบแล้ว มันบอกข้ามไฟแดงกระพริบไปนะคะ แถวนี้รถเยอะมากเลยนะคะแถวนี้นะรถไม่รู้มาจากที่ไหนนะ เพราะเป็นสายอันนี้ค่ะ ไฟแดงนี้น่าจะเลี้ยวขวานะคะจะถูกน่าจะใช่แล้วนะคะไฟแดงข้างหน้า ค่ะ แถวนี้เจริญมากเลยนะคะ มันเป็นห้างทองหรือเปล่า อันนี้ตึกเพื่อนยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ยเรื่องขวามือนะคะ ตึกเก่าหรือตึกใหม่คะเนี่ย โอ้สะพานลอยนี้โอ้โหถ้าได้ขึ้นสะพานลอยนี้บอกได้เลยว่า สวยมากๆนะคะพอดีเป็นไฟแดงด้วยนะคะ ถ้าได้ภาพมุมสูงนี่สวยนะคะจุดนี้ รถเยอะมากทั้งรถใหญ่รถเล็กนะคะรถเยอะมากเลยนะคะขับรถต้องระมัดระวังนะคะ ค่ะนี่ตึกอะไรเพิ่นเขียนว่าอะไรอ่านก็ไม่ค่อยออกนะคะ เขียนว่าอะไรเนี่ย กับรถอะไรเนี่ย อนุสาวรีย์ย่าโมหรือเปล่าอนุสาวรีย์ อะไรเขียนว่าอะไรที่อ่านก็ไม่ค่อยออกนะคะ บุรีรัมย์ ตรงไปนี่บุรีรัมย์นะคะ ถ้าเราตรงไปนะคะ อันนี้เราก็ออกจาก กลับไหว้ย่าโมขอพรย่าโมมาแล้วเราก็กลับสู่ชัยภูมินะคะโดยผ่านวงเวียนนี้นะคะเราเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาออกไปที่ ขอนแก่นนะคะขอนแก่นชัยภูมินะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวหน้าห้างเซ็นทรัลนะคะ ห้างเซ็นทรัลเบื้องซ้ายมือเรานะคะ จุดนี้จะเป็นแยกนี้จะเป็นแยกศูนย์รวมเลยนะคะเป็นแยกที่ว่ามาจากขอนแก่นมาจากบุรีรัมย์แล้วก็มา จากกรุงเทพนะคะจะผ่านจุดนี้หมดเลยนะคะ ก็เรียกว่าสามแยกถนนมิตรภาพนะคะบุรีรัมย์ขอนแก่น แล้วก็กรุงเทพนะคะตอนนี้ก็เห็นสะพานลอยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าห้างนะคะตรงนี้จะเป็นหน้าห้างเซ็นทรัลตอนนี้เราก็ขึ้นข้างบนห้างกันเลยพูดทีนะคะขึ้นไปข้างบนนะคะขึ้นไปที่สะพานลอยนะคะ นี่ค่ะเขียนว่าเทอร์มินอล21โคราชนะคะร่วมอะไรร่วมกับ อะไรอันนี้ค่ะโอ้โหถนนสวยมากๆเลยนะคะ1 2 3 4นะคะเป็นถนน8เลนนะคะ แถวนี้เป็นจุดชุมนุมเลยนะคะแถวนี้นะคะเป็นจุดชุมนุมรถเยอะมากนะคะเพราะว่า ส่วนมากคนจะไปเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอลนะคะเทอร์มินอลข้างบนนะคะนี่ค่ะ เราก็มาชมบรรยากาศข้างล่างกันก่อนโอ้โหสะพานลอยสวยมากเลยนะคะทางบนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะมีหลังคาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นทางหรือว่าเรียกว่าทางขึ้นห้างก็ได้นะคะเนี่ย ทางเข้าไปในห้างนะคะอันนี้จะเป็นถนนหน้าห้างนะคะ ถนนทางเข้าหน้าห้างเลยนะคะ มีรถเข้าไปข้างในรถมอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในนะคะ เพื่อนให้จอดอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะคะ นะคะ รถต่อแถวกันออกมาเลยนะคะรถนะคะ ถนนทางเข้าก็สวยสุดๆเลยนะคะ ข้างหลังนู้นมันก็มีอีกนะคะนั่นน่ะ มันจะเขียนไว้นะคะ ใช่เทอร์มินอลหรือเปล่านะคะตีน่าจะอ่านถูกอยู่นะคะเทอร์มินอลใช่ไหมคะ21เนี่ย คึกคักมากเลยนะคะถนนหน้าห้างเทอร์มินอลนะคะเพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมเลยนะคะเป็นจุดศูนย์รวมเพราะว่าเป็นตัวสามแยกเลยนะคะนู้นนะคะอาจจะเป็นวงเวียนสามแยกอยู่ตรงนู้นนะคะรถเยอะมากเลยนะคะเยอะแยะเยอะแยะเลยนะคะรถนะคะ แต่ถ้าได้ถ่ายภาพมุมสูงกว่านี้น่าจะสวยอีกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้างเทอร์มินอลนะคะ ก็นะคะอันนี้จะเป็นหน้าห้างเพิ่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่ตีก็อ่านไม่ออกแล้วนะคะภาษาอังกฤษดูแต่บันไดขึ้นก็แล้วกันนะคะบันไดขึ้นนี่หรูสุดๆเลยนะคะ หรูมากสวยมากเลยนะคะบันไดขึ้น ทางขึ้นสะพานลอยนะคะว่าบันไดทางขึ้นห้างก็ว่าได้นะคะ รถเยอะมากเลยนะคะรถเยอะมากเลยนะคะ เส้นนี้จะออกจาก เส้นที่ตียืนนี้จะออกมาจาก ขอนแก่นนะคะเส้นที่ตียืนอยู่นี้นะคะ เส้นที่ตียืนนี้จะออกจากขอนแก่น ขอนแก่นสู่ ไปสามแยกก็ถ้าเราเลี้ยวขวานะคะถ้าเราออกไปถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปบุรีรัมย์นะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาถ้าเราตรงไปนะคะถ้าเราตรงไปก็จะไปที่อำเภอสีคิ้วทางที่ตีมานั่นแหละค่ะออกสีคิ้วออกปากช่องสระบุรีกรุงเทพเลยนะคะ นะคะนี่โหดูทางเข้านะคะ ทางเข้าทางออกก็สวยหรูขนาดนี้เลยนะคะ อยู่ที่โคราชอยู่ที่โคราชนี่นะคะหรือว่านครราชสีมานี่เป็น จุดศูนย์รวมเลยนะคะ สวย ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางห้างยิ่งเป็นห้างนะคะ มีแต่ห้างใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นห้างเทอร์มินอลห้างเซ็นทรัลแล้วก็อีกห้างหนึ่งห้างอะไรตีก็ไม่ค่อยได้นั่นนะคะนั่นแหละค่ะมีแต่ห้างใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นโลตัสนะคะโลตัสก็ใหญ่ๆนะคะโลตัสกว้างมากเลยนะคะโลตัสนะคะตีขับรถผ่านมาโอ้โห สวยหรูทุกห้างเลยนะคะ อีกห้างหนึ่งน่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลนะคะ ที่มีน้ำตกอยู่หน้าห้างนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตีตีไม่ได้แวะนะคะ ตีวันมาวันหลังตีว่าจะแวะดูนะคะ เพราะว่าเห็นน้ำตกอยู่แต่หน้าห้างเลยสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้างเทอร์มินอลนะคะ นะคะ ดูแต่ว่า ดูที่จอดรถนะคะ ดูที่จอดรถในห้างนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ รถเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนก็จะมาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเนาะขึ้นไปตากแอร์เย็นๆหาอะไรกินหา ร้านอาหารอะไรของกินก็ไม่ค่อยแพงนะคะ เพิ่นว่าอยู่ข้างบนของกินไม่ค่อยแพงนะคะ ถ้าเราไปถึง ห้างไปถึงห้าง ร้านแล้วก็ ไปถึงที่นะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ข้างในกว้างมากๆ แล้วก็สวยก็งามมากๆเลยนะคะ สวยหรูสุดๆเลยนะคะวันนี้ตีก็ว่าตีจะเข้าไปดูอยู่นะคะ อยู่ข้างบนก็มีหอคอยด้วยนะคะ อยู่ข้างบนมีหอคอยด้วย นะคะรถเยอะมากเลยนะคะ อันเนี้ย นะคะ รถเยอะมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบิ๊กซีนะคะน่ะเบื้องขวามือตีจะเป็นบิ๊กซี รถโตแถวกันยาวเลยนะคะนู่นน่ะ มาถึงจุดนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หากตีพูดอะไรผิดไปตีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตีก็มานำเสนอเกี่ยวกับถนนหนทางนะคะ อยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มีความเจริญมากๆเลยนะคะ อยู่ในต่างจังหวัดเมืองไทยนะคะ ที่ตีได้มาพบมาเจอนะคะแถมก็น่ารักมากเลยนะคะ ถ้าผิดข้องประการใดค่ะขอโทษขออภัยนะคะตามใช้ศัพท์ภาษาอาจจะมีทั้งภาษาไทยภาษาลาวผสมปน